การเดินทางบนรถไฟธรรมดา กลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันลืม รามายารู้ตัวว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองเธอ ข้อความปริศนาเงาลึกลับและเสียงฝีเท้าที่ยิ่งเข้าใกล้ทุกที เธอจะหนีรอดจากเงามืดนี้ได้หรือไม่ หรือว่า คืนนี้อาจเป็นคืนสุดท้ายของเธอ รามายาและสายตาที่จ้องมอง รามายาก้าวขึ้นรถไฟพร้อมกระเป๋าในมือ เสียงล้อเหล็กเสียดสีกับรางดังแหลมในหู ภายในตู้โดยสารมีกลิ่นอับของเหงื่อและฝุ่นก่อหนา เธอมองหาที่นั่งและเลือกที่ริมหน้าต่าง แสงแดดอ่อนส่องผ่านกระจกเป็นเส้นบางๆ เธอปรับตัวให้สบายและหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา รถไฟเคลื่อนตัวออกจากชานชาลาอย่างช้าๆ เสียงประกาศจางหายไปในเสียงพูดคุยของผู้โดยสาร แต่แล้วเธอรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ สายตาของใครบางคนจับจ้องมาที่เธอ มันไม่ใช่แค่การมองผ่านธรรมดา มันลึกซึ้งหนักแน่นและกดดัน เธอหันไปมอง ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยเจตนาแปลกประหลาด ริมฝีปากของเขายกขึ้นเล็กน้อยราวกับกำลังเยาะเย้ย หัวใจของรามายาเต้นแรงขึ้น เธอรีบหันกลับไปมองออกไปนอกหน้าต่าง มือของเธอกำกระเป๋าแน่นโดยไม่รู้ตัว แต่สายตานั้นยังไม่ละไป เธอสัมผัสได้ถึงมันแม้จะไม่ได้มองกลับไป อากาศภายในตู้โดยสารเหมือนหนักขึ้น ลมหายใจของเธอติดขัด เธอพยายามบอกตัวเองว่าอย่าคิดมาก แต่แล้ว ชายคนนั้นขยับตัว เขาเอนตัวมาข้างหน้า รามายารู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้น เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากริมฝีปากเขา เธอกลืนน้ำลายร่างกายตึงเครียด และทันใดนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้น คุณมาคนเดียวหรือเปล่า รามายารู้สึกถึงขนลุกไปทั่วร่าง เธอหันขวับไปมองชายคนนั้นดวงตาของเขาเป็นประกายแปลกๆ เธอไม่ตอบแต่ขยับตัวออกห่างเล็กน้อย มือของเธอกำโทรศัพท์แน่นราวกับเป็นอาวุธป้องกันตัว ชายคนนั้นยังคงยิ้มรอยยิ้มที่ไม่น่าไว้วางใจ กลัวเหรอ เขาถามน้ำเสียงราวกับสนุกกับความอึดอัดของเธอ รามายารู้สึกถึงหัวใจเต้นแรงขึ้น เธอพยายามหันไปมองผู้โดยสารรอบตัว แต่ไม่มีใครสนใจหรืออาจไม่มีใครสังเกตเห็น ชายคนนั้นเอนตัวมาใกล้ขึ้น ผมเคยเห็นคุณมาก่อน เธอเม้มปากแน่นสัญชาตญาณบอกให้เธอลุกหนี แต่ก่อนที่เธอจะขยับเขายื่นมือมาจับที่ข้อมือของเธอ สัมผัสเย็นเยียบและแน่นหนา เธอสบตากับเขาในนั้นมีบางอย่างที่น่ากลัว ปล่อยฉัน เธอพูดเสียงแข็งพยายามดึงมือออก แต่เขาไม่ยอมปล่อยยังคงยิ้มบางๆ รามายาหันไปมองรอบตัวอีกครั้ง แต่แล้ว เสียงของใครบางคนดังขึ้นจากด้านหลัง ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้ เสียงเข้มของชายวัยกลางคนดังขึ้นจากเบาะหลัง รามายาหันขวับไปมอง ชายคนนั้นยืนขึ้นตัวสูงใหญ่สายตาดุดัน เขาก้าวเข้ามาใกล้ช้าแต่หนักแน่น ชายที่จับข้อมือรามายาชะงักไปชั่วครู่ รอยยิ้มของเขาหายไป บรรยากาศรอบตัวเงียบลงราวกับทุกอย่างหยุดนิ่ง รามายาใช้จังหวะนั้นกระชากมือออกจากการเกาะกลุ่ม เธอลุกขึ้นยืนหัวใจเต้นระรัว ชายแปลกหน้าจ้องมองเธอก่อนจะหันไปสบตากับชายคนที่เข้ามาขวาง แววตาของเขาเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความสนุกอีกต่อไปแต่เป็นความไม่พอใจ อย่ายุ่ง เขาพูดเสียงต่ำ แต่ชายที่เข้ามาช่วยกลับไม่ถอย ฉันเห็นทุกอย่างแล้วนายควรออกไปก่อนที่มันจะจบไม่สวย เสียงของเขามั่นคงและแฝงไปด้วยคำเตือน รามายาไม่รอให้สถานการณ์แย่ลง เธอรีบถอยออกมาคว้ากระเป๋าและขยับไปใกล้กลุ่มผู้โดยสารคนอื่น ตอนนี้หลายคนเริ่มหันมาสนใจ บางคนกระซิบถามว่าเกิดอะไรขึ้น ชายแปลกหน้ากัดฟันแน่นเหลือบมองรามายาเป็นครั้งสุดท้าย แล้วเขาก็ลุกขึ้นเดินผ่านไปอย่างหัวเสีย รามายาถอนหายใจแรงหัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอหันไปมองชายที่ช่วยเธอไว้ ขอบคุณนะคะ เขาพยักหน้าเล็กน้อย ผู้หญิงที่เดินทางคนเดียวควรระวังตัวให้มากกว่านี้ รามายารู้ว่าเขาพูดถูก เธอเหลือบตามองรอบตัวอย่างระแวดระวัง แต่ขณะเดียวกัน เธอรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างยังไม่จบ ราวกับว่าสายตาคู่นั้นยังคงจับจ้องมาจากที่ไหนสักแห่ง และแล้ว เสียงลมหายใจแผ่วเบาดังขึ้นจากด้านหลัง รามายาสะดุ้งใจเต้นแรง เธอค่อยๆหันไปมอง ที่ปลายตู้โดยสารชายคนนั้นยืนอยู่ แม้จะอยู่ห่างออกไปแต่สายตาของเขายังคงจับจ้องมา ในแววตานั้นเต็มไปด้วยความโกรธ ราวกับกำลังบอกเธอว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ รามายาเม้มปากแน่นมือกำกระเป๋าแน่นขึ้น ชายที่ช่วยเธอก็สังเกตเห็นเช่นกัน เขาก้าวมายืนข้างเธอพูดเสียงเรียบแต่หนักแน่น ไม่ต้องกลัวฉันอยู่ตรงนี้ รามายาพยักหน้าแต่ความหวาดระแวงยังไม่จางหาย ชายแปลกหน้าที่มองเธอค่อยๆขยับตัว เขาคลี่ยิ้มบางๆราวกับกำลังท้าทาย แล้วเขาก็ควักบางอย่างออกจากกระเป๋าเสื้อ รามายาหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ มันคือมีดพกเล่มเล็ก เธอสูดหายใจเข้าลึกความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นมาอีกครั้ง ผู้โดยสารบางคนเริ่มสังเกตเห็นและเสียงซุบซิบดังขึ้น ชายที่ช่วยเธอขยับตัวมาข้างหน้าปกป้องเธอจากสายตาคุกคามนั้น แต่ก่อนที่อะไรจะเกิดขึ้น เสียงเจ้าหน้าที่รถไฟดังขึ้นจากด้านหลัง เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ทุกสายตาหันไปทางเจ้าหน้าที่ในชุดเครื่องแบบ ชายแปลกหน้าชะงักมองไปรอบๆอย่างชั่งใจ แล้วเขาก็ค่อยๆเก็บมีดลงในกระเป๋าเสื้อ ก่อนจะหันหลังเดินออกไปช้าๆ แต่ก่อนที่เขาจะหายไปจากตู้โดยสาร เขาหยุดและหันกลับมามองรามายาเป็นครั้งสุดท้าย รอยยิ้มของเขายังคงอยู่ ราวกับต้องการบอกอะไรบางอย่าง รามายารู้ทันทีว่า นี่อาจไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เธอจะได้เจอเขา รามายารู้สึกได้ถึงไอเย็นของความหวาดกลัวที่เกาะกุมหัวใจ เธอพยายามบอกตัวเองว่าเรื่องนี้จบลงแล้ว แต่ภาพสายตาของชายคนนั้นยังคงติดอยู่ในหัว เขาเดินออกไปแล้วก็จริง แต่รอยยิ้มนั้น รอยยิ้มที่เหมือนเป็นคำเตือนว่าเขาจะกลับมา เธอหันไปมองชายที่ช่วยเธอ เขาจะไม่ตามฉันมาใช่ไหม ชายคนนั้นสบตาเธอก่อนจะถอนหายใจเบาๆ ไม่มีใครรู้ได้ แต่เธอควรระวังตัวให้มากขึ้น รามายาพยักหน้าแม้ภายในใจยังคงสั่นไหว เจ้าหน้าที่รถไฟมองรอบๆก่อนจะเอ่ยขึ้น หากมีอะไรเกิดขึ้นอีกแจ้งพวกเราได้ทันที เธอรับคำขอบคุณเขาเบาๆ รถไฟยังคงเคลื่อนตัวต่อไปเสียงล้อเหล็กเสียดสีกับรางดังแผ่ว รามายาพยายามสูดหายใจเข้าลึกๆ แต่แล้ว โทรศัพท์ของเธอสั่นขึ้นมาทันที เธอหยิบขึ้นมาดูและจู่ๆความเย็นวาบก็แล่นไปทั่วร่าง หน้าจอโชว์ข้อความจากเบอร์แปลกหน้า ฉันยังอยู่ใกล้ๆเธอคิดว่าเธอหนีพ้นแล้วเหรอ หัวใจของรามายาหยุดเต้นไปชั่วขณะ เธอเงยหน้าขึ้นมองไปรอบตัวอย่างหวาดระแวง แต่ไม่มีวี่แววของชายคนนั้นอีกแล้ว หรือว่า เขายังคงอยู่บนรถไฟลำนี้ รามายากลืนน้ำลายหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมานอกอก เธอหันซ้ายหันขวามองไปรอบๆ ทุกคนในตู้โดยสารดูปกติ ไม่มีใครเหมือนชายคนนั้น แต่ข้อความนั้น มันหมายความว่าเขายังอยู่ใกล้ๆหรือกำลังเฝ้าดูเธอจากที่ไหนสักแห่ง เธอรีบพิมพ์ตอบกลับไปมือสั่นเทา แกเป็นใคร ต้องการอะไรจากฉัน ไม่กี่วินาทีต่อมาโทรศัพท์สั่นอีกครั้ง ข้อความใหม่ปรากฏขึ้น อย่าถามมากแค่ระวังตัวให้ดี ฉันจะกลับมา รามายาขนลุกไปทั้งร่าง เธอเงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆอีกครั้ง เธอรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ มีใครบางคนกำลังจับตามอง แต่เธอไม่รู้ว่าเป็นใครและเขาอยู่ที่ไหน เธอหันไปมองชายที่ช่วยเธอไว้ ฉัน ฉันคิดว่าเขายังอยู่ที่นี่ ชายคนนั้นขมวดคิ้วมองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง เธอแน่ใจเหรอ รามายายื่นโทรศัพท์ให้เขาดู ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียด เธอควรแจ้งตำรวจ รามายาพยักหน้ารีบกดโทรออกทันที แต่ก่อนที่สายจะเชื่อมต่อ เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นอีกครั้ง ข้อความใหม่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ แจ้งตำรวจสิแล้วฉันจะทำให้เธอเสียใจ รามายาตัวแข็งทื่อ นี่มันอะไรกัน เขารู้ว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ได้ยังไง หรือว่า เขากำลังอยู่ใกล้กว่าที่เธอคิด รามายารู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายเย็นเฉียบ เขารู้ว่าเธอกำลังจะโทรหาตำรวจ เขากำลังเฝ้าดูเธออยู่ แต่จากที่ไหน เธอหันมองรอบตัวอีกครั้งพยายามจับสังเกตทุกคนในตู้โดยสาร มีผู้โดยสารนั่งหลับบ้างก้มหน้าดูโทรศัพท์บ้าง ไม่มีใครดูผิดปกติ แต่เธอรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ และเขากำลังเฝ้าดูเธออยู่แน่ๆ ชายที่ช่วยเธอขยับเข้ามาใกล้เอ่ยเสียงเบา เธอต้องใจเย็นอย่าทำให้เขารู้ว่าเธอกลัว รามายากลืนน้ำลายยากเหลือเกินที่จะควบคุมความหวาดหวั่น เธอปิดหน้าจอโทรศัพท์ค่อยๆหายใจเข้าออกลึกๆ แต่ทันใดนั้น เธอรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่าง สัมผัสเย็นๆบางเบาที่ต้นคอ เหมือนมีคนกำลังจ้องอยู่จากระยะประชิด หัวใจของเธอเต้นกระหน่ำเธอพยายามไม่หันไปมองทันที แต่แล้ว เสียงแจ้งเตือนโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เธอสะดุ้งรีบหยิบมันขึ้นมาดู ข้อความใหม่ปรากฏขึ้น เธอดูน่ารักมากจากมุมนี้ รามายาหายใจสะดุดดวงตาเบิกกว้าง เขาไม่ได้แค่เฝ้าดูเธอจากที่ไกลๆ เขาอยู่ใกล้ใกล้มาก และเขากำลังสนุกกับความหวาดกลัวของเธอ รามายาตัวแข็งทื่อมือเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง จากมุมนี้ นั่นหมายความว่า เขาอยู่ในตู้โดยสารเดียวกันกับเธอ หรืออาจจะใกล้กว่านั้น เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากพยายามไม่แสดงพิรุธ แต่ภายในใจของเธอเต้นรัวจนแทบจะระเบิด ชายที่ช่วยเธออยู่ข้างๆกระซิบเบาๆ อย่าหันไปมองรอบๆกระทันหัน เธออาจจะทำให้เขาสงสัย รามายาพยายามคุมสติ เธอใช้มุมหางตากวาดมองไปรอบๆตู้โดยสาร แล้วเธอก็เห็น ผู้ชายคนหนึ่งกำลังก้มหน้ามองโทรศัพท์ เขาสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำหมวกปิดบังใบหน้า แต่เธอสังเกตเห็นบางอย่างที่ทำให้เธอขนลุก หน้าจอโทรศัพท์ของเขา มีข้อความเหมือนกับที่เธอเพิ่งได้รับ เธอแน่ใจทันที เป็นเขา เธอพยายามหายใจช้าๆไม่ให้ตัวเองดูตื่นตระหนก เธอพิมพ์ข้อความลงในโทรศัพท์แล้วส่งให้ชายที่ช่วยเธออ่าน ฉันคิดว่าฉันเจอเขาแล้ว เขามองโทรศัพท์ของเธอแววตานิ่งลึกก่อนจะกระซิบกลับมา เธอมั่นใจไหม รามายาพยักหน้าช้าๆงั้นเราต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่มันจะสายเกินไป เธอไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง แต่แล้ว ชายแปลกหน้าคนนั้นก็เงยหน้าขึ้นช้าๆและจ้องตรงมาที่เธอ รามายาหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ ดวงตาของเขามืดมนและว่างเปล่า ริมฝีปากของเขาคลี่ยิ้มบางๆราวกับว่าเขารู้ว่าเธอจับได้แล้ว เธอรีบเบือนสายตาหนีพยายามทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่มือของเธอสั่นจนแทบจับโทรศัพท์ไม่อยู่ ชายที่ช่วยเธอขยับตัวเล็กน้อยเอ่ยเสียงเบา เราต้องลงจากรถไฟตู้ถัดไปห้ามให้เขาสงสัย รามายากลืนน้ำลายฝืนพยักหน้า เธอพยายามทำเหมือนกำลังอ่านข้อความในโทรศัพท์ต่อ แต่สมองของเธอกำลังคำนวณทุกเสี้ยววินาที เธอเหลือบมองนาฬิกาข้อมือ อีกไม่กี่นาทีรถไฟจะเข้าสถานีถัดไป เธอแค่ต้องอดทนอีกสักหน่อย แต่แล้ว เสียงแจ้งเตือนโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เธอสะดุ้งก่อนจะค่อยๆก้มลงมองหน้าจอ ข้อความใหม่จากเบอร์เดิมปรากฏขึ้น คิดจะหนีเหรอ ลมหายใจของเธอสะดุดขนลุกไปทั้งร่าง เขารู้ เขารู้ว่าเธอกำลังจะทำอะไร เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ และเห็นว่าเขากำลังจ้องมองเธออยู่ คราวนี้ไม่มีรอยยิ้มอีกต่อไป มีเพียงแววตาเย็นชาและบางสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น ความตั้งใจ ตั้งใจจะทำอะไรบางอย่างกับเธอก่อนที่เธอจะหนีไปได้ และก่อนที่รถไฟจะจอดเทียบสถานี รามายารู้สึกถึงเหงื่อเย็นไหลลงมาตามต้นคอ เขารู้แล้ว และตอนนี้เขากำลังจะลงมือ เธอขยับตัวช้าๆพยายามไม่ให้ดูตื่นตระหนก แต่ในหัวกลับวุ่นวายไปหมด ชายที่ช่วยเธอกระซิบเสียงเบาแต่หนักแน่น อีกไม่กี่วินาที รถไฟจะจอดเตรียมตัวให้พร้อม รามายาพยักหน้าเล็กน้อยพยายามควบคุมลมหายใจ เธอแอบเหลือบไปมองชายแปลกหน้าอีกครั้ง เขายังจ้องเธออยู่ แต่สิ่งที่ทำให้เธอขนลุกกว่านั้นคือ มือของเขาเลื่อนเข้าไปในกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตช้าๆ เธอรู้ทันทีว่าเขากำลังจะหยิบอะไรบางอย่างออกมา บางอย่างที่อาจเป็นอาวุธ ตึ้ง เสียงประกาศดังขึ้น สถานีถัดไปประตูฝั่งขวาจะเปิด นี่คือโอกาสของเธอ เธอสูดหายใจเข้าย่องมือไปจับซิปกระเป๋าแน่น ชายแปลกหน้าก็ขยับตัวเช่นกัน แต่ก่อนที่เขาจะทำอะไรได้มากกว่านั้น รถไฟหยุดกระทันหัน แรงกระตุกทำให้หลายคนเซรามายาใช้โอกาสนี้พุ่งตัวไปที่ประตู ชายที่ช่วยเธอรีบเดินประกบข้าง ประตูเปิดออกเธอรีบก้าวลงมาหัวใจเต้นระรัว แต่เมื่อเธอหันกลับไปมอง เขาก็ลงมาตามเธอเช่นกัน สายตานั้นยังไม่เปลี่ยนไป เย็นชามั่นใจและเต็มไปด้วยบางอย่างที่อันตราย รามายารู้ทันที นี่ยังไม่จบ รามายารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบบีบอัดเข้าหากัน เธอพยายามเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น แต่เสียงฝีเท้าด้านหลังก็เร่งตามมาเช่นกัน ชายที่ช่วยเธอกระซิบเบาๆข้างหู อย่าหันกลับไปวิ่งตอนนี้เธอต้องนิ่งไว้ รามายากัดฟันแน่นพยายามควบคุมความหวาดกลัว ร่างกายของเขาไม่ตอบสนองราวกับถูกตรึงไว้ด้วยพลังบางอย่าง เสียงลมหายใจของเขาดังก้องอยู่ในหู รอบตัวเงียบสนิท น่ากลัว และว่างเปล่า แต่แล้ว เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากที่ไกลออกไป ติ๊กติ๊ก ติ๊ก ราหุลพยายามขยับตัวแต่กลับรู้สึกเหมือนถูกกดทับ หัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้น เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ช้าๆ เรื่อยๆ เขากลั้นหายใจความเย็นยะเยือกแทรกซึมเข้าสู่ผิวหนัง แล้วเสียงก็ดังขึ้นข้างหูชัดเจนจนขนลุก แกเป็นของฉันแล้ว ทันใดนั้นไฟสว่างวาบ ราหุลสะดุ้งเฮือกหายใจหอบ เขาพบว่าตัวเองนั่งอยู่ในรถลมหายใจติดขัด แสงไฟถนนยังคงสาดส่องผ่านกระจกหน้า เขามองรอบตัวทุกอย่างดูปกติ โทรศัพท์ยังอยู่ในมือหน้าจอดับไปแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เขาต้องชะงัก เงาสะท้อนในกระจกมองหลัง เงาของเขาเอง แต่มันไม่ได้ขยับตามเขา มันยังคงจ้องมองกลับมาดวงตาเป็นสีดำสนิท ริมฝีปากมันค่อยๆขยับราหุลอ่านออกชัดเจน มันเริ่มต้นแล้ว เสียงหัวเราะเย็นยะเยือกดังแว่วอยู่ในหัวของเขา ราหุลรีบเปิดประตูรถก้าวออกมาอย่างรวดเร็ว อากาศยามค่ำคืนเย็นเยียบแต่เหงื่อเขากลับไหลท่วมตัว เขาต้องไปจากที่นี่ ต้องหาทางจบเรื่องนี้ก่อนที่มันจะสายเกินไป แต่ในขณะที่เขาก้าวออกจากรถ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่ในหัวของเขา มันดังอยู่ข้างหลังใกล้มาก แกไม่มีวันหนีฉันพ้น ราหุลหันขวับไป และสิ่งที่เขาเห็น ทำให้เขาต้องก้าวถอยหลังไปโดยไม่รู้ตัว เพราะที่เบาะหลังของรถ มีใครบางคนนั่งอยู่ตรงนั้น หรือบางทีอาจจะไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้ว ราหุลตัวแข็งทื่อหัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก สิ่งที่นั่งอยู่เบาะหลังรถจ้องมองตรงมาที่เขา มันดูเหมือนคน แต่ไม่ใช่ ผิวหนังซีดเผือดดวงตาสีดำสนิทไม่มีแววชีวิต ริมฝีปากแห้งแตกค่อยๆฉีกยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ ราหุลขยับถอยหลังมือจับปืนแน่นแต่กลับรู้สึกเหมือนปืนไม่มีน้ำหนัก เสียงแหบต่ำดังขึ้นจากร่างนั้น หนีทำไม แกเป็นของฉันแล้ว เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของใครคนเดียว มันเหมือนมีหลายเสียงซ้อนกันดังสะท้อนอยู่ในอากาศ ราหุลพยายามสูดลมหายใจเข้าลึกๆเพื่อเรียกสติ นี่มันไม่จริงต้องเป็นภาพหลอน เขากระพริบตาหลายครั้งแต่ภาพตรงหน้ายังคงอยู่ เงาดำรอบร่างนั้นขยับไหวราวกับมันไม่ได้อยู่ในมิติเดียวกับเขา แล้วมันก็เริ่มเคลื่อนไหว มันโน้มตัวไปข้างหน้าอย่างช้า ฮ่าฮ่า แขนยาวผิดปกติค่อยๆเอื้อมมาทางเขา ปลายนิ้วซีดขาวยาวเรียวราวกับกระดูกแห้ง ฮ่าฮ่า ราหุลสะบัดตัววิ่งออกจากรถทันที เสียงฝีเท้าของเขาดังก้องไปตามถนนที่เงียบสงัด แต่เสียงบางอย่างไล่ตามมาติด ฮ่าฮ่า ไม่ใช่เสียงฝีเท้า แต่เป็นเสียงกระซิบ ไม่มีทางหนี ไม่มีวันพ้น ราหุลเหลือบมองไปรอบตัว ท้องถนนที่เคยเต็มไปด้วยแสงไฟและรถรา บัดนี้กลับว่างเปล่า ไม่มีใครเลย ร้านค้าไฟถนนตึกสูงรอบข้างทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง เหมือนว่าเขาถูกแยกออกจากโลกความจริง แล้วเขาก็เห็นมัน ที่หน้ากระจกอาคารฝั่งตรงข้าม เงาของเขาเองยืนอยู่ที่นั่น แต่คราวนี้มันไม่เพียงแค่ยิ้ม มันกำลังเดินตรงมาหาเขา แต่ตัวจริงของเขายังคงยืนอยู่ที่เดิม เงานั้นเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆผ่านกระจกทุกบานรอบตัว ราหุลหันซ้ายหันขวาทุกเงาสะท้อนขยับเข้าหาเขา เขาไม่มีที่ไปไม่มีที่ให้หนีอีกแล้ว แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้อยู่ข้างหูเขาโดยตรง ถึงเวลาที่แกจะเป็นส่วนหนึ่งของฉัน ราหุลตัวสั่นหายใจทีเสียงเต้นของหัวใจดังก้อง และในวินาทีนั้น เงาของเขาก้าวออกมาจากกระจก และทุกอย่างก็ดับวูบลงอีกครั้ง แสงไฟสลัวกระพริบไหว ราหุลลืมตาขึ้นอีกครั้ง รอบตัวของเขากลับมาเป็นห้องพักเก่าซอมซ่อ กลิ่นอับและฝุ่นละอองยังคงลอยฟุ้งอยู่ในอากาศ เสียงรถยนต์จากถนนด้านนอกดังแว่วมาไกล ฮ่าฮ่า ทุกอย่างดูปกติเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่หัวใจของเขายังคงเต้นแรง เขาหอบหายใจมองไปรอบๆราวกับต้องการยืนยันว่าตัวเองยังอยู่ในโลกความจริง มือของเขายังคงกำปืนไว้แน่น แต่สิ่งที่ทำให้เขาต้องหยุดชะงัก คือกระจกบานใหญ่ที่อยู่ตรงหน้า เงาสะท้อนของเขายังคงมองตรงมา แต่ไม่มีรอยยิ้มอีกแล้ว มันเป็นเพียงเงาของเขาเองหรืออย่างน้อยก็เหมือนจะเป็นเช่นนั้น ราหุลค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ ปลายนิ้วแตะลงบนผิวกระจกเย็นเฉียบ ภาพสะท้อนตรงหน้าทำแบบเดียวกันแป๊ะ มันจบแล้ว ใช่ไหม เขาพึมพำกับตัวเอง แต่ไม่มีคำตอบไม่มีเสียงกระซิบไม่มีเงาดำอีกต่อไป ทุกอย่างเงียบสงบ เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกถึงความสงบในรอบหลายชั่วโมง เขาถอนหายใจยาวปล่อยมือจากปืนแล้วหันหลังให้กระจก ต้องออกไปจากที่นี่ต้องกลับไปใช้ชีวิตต่อ แต่ก่อนที่เขาจะก้าวออกจากห้อง เสียงกระจกแตกร้าวเบาๆดังขึ้นจากข้างหลัง เขาหยุดนิ่ง ไม่กล้าหันกลับไปมอง หัวใจเต้นช้าลงหนักขึ้น แล้วเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้มาก มันไม่มีวันจบ ราหุลหลับตาลงหายใจเข้าออกช้า ฮ่าฮ่า ก่อนจะเปิดประตูออกไป ทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง หรือบางที บางสิ่งอาจจะยังตามเขาออกไปด้วย